เนี่ยกดจุด
อ่ะ อ๋อกดจุดตรงนี้
กดจุดต่างๆนะครับไม้ได้ได้มาจากไม้งามตัวนี้ไม้งามตัวนี้ด้วยทั้งตัวจะเป็นยาหม่องสมุนไพรทาหูเลยครับทาสองข้างแล้วจะไปเป็นสมองแล้วสมองเรามันจะปลอดโปร่งแล้วแล้ววันนั้นเราจะนอนหลับสบายเลย
อ่านี่คุณ บริเวณหู สวัสดีกุ้มครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมยูซุป makanhalalguide ในช่วงคอนเทนต์ makanเดี๋ยวพาไปนะครับเรายังอยู่กันที่เขตหนองจอกเหมือนเดิมนะตอนนี้ที่ยูซุปยืนอยู่ก็คือมัสยิดนูรุดดีนบ้านเกาะคลองสิบสามล่างนะครับผมแน่นอนว่ายูซุปมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องพาทุกคนมาเที่ยวชุมชนนี้อย่างแน่นอนครับผมชุมชนนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อชุมชนว่านูรุดดีนบ้านเกาะนะครับผมเดี๋ยวยูซุปขอพาทุกคนมารู้จักกับไกด์ของเราที่จะพาเราเที่ยวชุมชนในวันนี้กันก่อนครับผมไกด์อยู่ข้างๆเราแล้วนะครับผมและนี่ครับทุกคนคือไกด์ที่จะพาเราเที่ยวในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคนดูหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมนายวินัยสุไลมานนะครับเป็นประธานชุมชนแผ่นดินทองนูรุดดีนบ้านเกาะพัฒนาครับ
ชุมชนนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงฮะที่นี่
ชุมชนนี้เป็นชุมชนเหมือนว่าอยู่กันมานานแล้วนะก่อตั้งมาก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ผมนับจากการก่อสร้างมัสยิดนะมัสยิดหลังแรกสร้างเมื่อปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก็คือหนึ่งร้อยสิบกว่าปีนะครับ
ครับผมแต่อย่างชุมชนเนี่ยเราใช้ชื่อว่าชุมชนนูรุดดินบ้านเกาะเลย
ครับผม
ก่อนก่อนหน้านี้มีชื่ออื่นอีกไหมฮะ
นะก่อนนี้มีชุมชนนูรุดดีนบ้านเกาะพัฒนา
ครับผม
นะตอนนี้ระหว่างสองหมู่เนี่ยครับเราแยกกันอันนี้ก็เป็นนูรุดดีนฝั่งนู้นก็บ้านเกาะพัฒนาแต่ก็ยังเป็นชุมชนพี่น้องกันที่ร่วมกิจกรรมร่วมกันอยู่
แต่วันนี้ครับอาจารย์ชุมชนนี้แน่นอนยูซุปมาแล้วและอยู่ในช่วงของ
ครับ
makanเดี๋ยวพาไปแน่นอนว่าชุมชนนี้กิจกรรมค่อนข้างหนาแน่น
ครับ ครับมีเยอะ
ครับผมอย่างวันนี้ที่อาจารย์จะพาไปนี่รู้สึกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านสุมาลีอันนี้เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ครับ เขาก็มีหลายๆอย่างนะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งตอนนี้เพื่อสุขภาพอีกครับเขามีตัวคือสุขภาพมีไม้ดัดนู่นไม้นี่เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม โอ
อาจารย์สุรชัยนี่เขาเป็นนักพัฒนาคนหนึ่ง
้ โอ้โหน่าสนใจมาก
ครับตอนนี้ติดระดับประเทศแล้วนะครับ
โอ้จริงเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมรบกวนอาจารย์พาไปหน่อย
ครับ ได้ครับ
อยู่ไกลไหมตอน
ไม่ไกลครับอยู่เลยประมาณที่นี่กิโลกว่าๆนะ
กิโลกว่าๆโอเคขับรถไปครับ
ครับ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 ถ้าเดินก็หนักหน่อย
เดินนะแกน็อกครับ
ครับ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 
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเจอกันบ้านสุมาลีครับทุกคนครับทุกคนตอนนี้ยูซุปก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตัวเองบ้านสุมาลีแล้วนะครับผมจริงๆแล้วมีอะไรที่นี่นี่ครับหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้นี่คืออาจารย์สุรชัยเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกับคนดูหน่อยครับ
ครับครับครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนะครับคุณครูสุรชัยแสงวีระนะครับเป็นข้าราชการบำนาญนะครับเป็นครูมาเกือบสี่สิบปีนะครับหลังเกษียณมานะครับเรายังมีแรงนะครับมีสติปัญญาและมีประสบการณ์ที่เราไปเรียนรู้ที่ต่างมาก็เลยเอามาช่วยสังคมทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองก็คือเพิ่มทักษะชีวิตให้กับคนทั่วไปที่จะเอาไปประกอบชีวิตเอาไปดำเนินชีวิตในสังคมหรือว่าไปประกอบอาชีพได้ครับเริ่มเริ่มแรกเลยก็คือทำเรื่องการเกษตรการเกษตรนี่เราทำมาครบวงจรหมดตั้งแต่เพาะเมล็ดปลูกตอนกิ่งขยายพันธุ์ฮอร์โมนอะไรเนี่ยแต่ว่าพอมาปัจจุบันนี้ยุคที่สูงวัยกำลังมานะครับแล้วเราก็ได้ทำศึกษาค้นคว้ามาแล้วเราก็เอากิจกรรมเกี่ยวกับผู้สูงวัยเข้ามาปรากฏว่านะครับถูกใจนะครับตรงกับโจทย์เลยที่ว่าเป็นยุคผู้สูวัยนะครับเพราะผู้สูงวัยเนี่ยเขาต้องการดูแลสุขภาพด้วยตนเองอยากให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นพึ่งพาไม่ต้องไปให้ลูกหลานมาดูแล
อืม ครับผม อืม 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 ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยเข้ามาก็เลยถูกใจเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะดูตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าทั้งหมดเลยนะครับที่ให้
คือ หัวจรดเท้าเลย
ผู้สูงวัยได้เอาไปนะครับและช่วงนี้ยิ่งนะครับมาแรงใหญ่เลยเพราะว่า
อืม
ออมสินยุวพัฒน์โดยอาจารย์จากนิด้าเข้ามาพัฒนากับครูแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของครูเนี่ยส่งเข้าประกวดปีนี้ที่ผ่านมาได้ทั้งหมดมาห้ารางวัลใหญ่เลย
อืม โอ้ โอ้โหห้ารางวัล
นะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยเพราะว่า
นะฮะ
ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถเอาวัสดุในท้องถิ่นมาแล้วก็ดัดแปลงเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
ด้วยความที่เราได้มาห้ารางวัลนี้ มีรางวัลไหนสร้างชื่อเสียงให้บ้านสุมาลีครับผม
อ๋อตอนนี้ก็มีเกือบทุกอันนะครับก็ที่ได้ล่าสุดเลย
อันไหนเอ่ย
ให้ดูอันนี้คือนะครับที่เราส่งเข้าประกวดนะครับเป็นบัดดี้วัยเก๋า
บัดดี้ไหวเก๋า
วัยเก๋าก็คือเป็นคู่หูเป็นคู่หูของคนสูงวัยเนี่ยอันแรกคือไม้เท้าเราไม่ไหวแล้วใช่ไหมเดิน
อ่าฮะ ครับ อ่ะต้องเดิน
เราก็มาเพิ่มตรงนี้ให้เป็นจุดนวดการนวดมือเนี่ยทำให้เราผ่อนคลายเวลาเดินไปนิ้วนิ้วมันเป็นตัวคิ้วเนี่ยนวดได้มาจุดนี้เราเพิ่มจุดนี้ให้ไปเป็นจุดจุดต่างๆนะครับเราได้มาจากไม้งามตัวนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยกดจุด
อืม อ๋อ อ่ะ อ๋อกด อ๋อ กดจุดตรงนี้
กดจุดต่างๆนะครับมาได้ได้มาจากไม้งามตัวนี้
อ่านี่คุณ อ๋อ ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวนี้ไม้งาม
นี่ เนี่ยนี่ฮะไม้งามตัวนี้นวดได้ทั้งตัว
อันนี้คือครูทำคนเดียวเลยไหมฮะหรือ
ก็ทำคนเดียวนะครับเพราะว่าเราเราก็ไปศึกษาเรียนรู้จากที่ต่างๆมาแล้วเราก็ดูถอดแบบมาว่าอันนี้ใช้ยังไงทำยังไงแล้วเราก็หาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเรามาใช้ได้
โอ้ยคนเดียวเลยเหรอ อืม อื
นะครับเนี่ยอย่างนะครับปัจจุบันมานี่ที่มาแรงก็คือ
ม อันไหนเอ่ย
นอกจากพัฒนาร่างกายแล้ว
อ่า
ทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นพัฒนาสมองละก็บอกว่าถ้าเด็กได้เรียนรู้พัฒนาพวกนี้ตั้งแต่เด็กอันนี้ต่างประเทศนะก็บอกว่าจะทำให้พัฒนาสมองเขาเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็นะครับเป็นคนที่คิดแก้ปัญหาได้ถูกต้องนะครับลองดูนิดนึงก่อน
โอ้โห ครับ ก็คือเอาไอ้ห่วงวงอันเนี้ยออกมาข้างนอกให้ได้
เอาออก ไม่เฉลยนะไม่ดูนะว่ามันเอาออกมาได้งั้นเราก็ต้องหาว่าตัวช่วยมันยังไงยังไงอะไรมันยังไง
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เครียดมากกว่าได้ความรู้นะฮะในตอนนี้
เอาออกมามันเอาออกมาได้
มันออก เราเมื่อกี้ผมพูดแป๊บเดียวเองนะ ไม่ได้มองเลย
ก็ไม่เฉลยไงทำไม่ต้องมองก็ได้
ครูครับผมพูดตรงๆนะครูเฉลยหน่อยได้ไหมว่ามันเอาออกยังไง
ได้ได้ไม่เป็นไรโอ้เดี๋ยวก็
อ่ะได้ไหมได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรหรอกนี่นะถ้าเราเอาออกไม่ได้ใช่ไหมที่การก็คือเอา
อ่ะ
เอาเนี่ยมันมีร่องมีร่องเดี๋ยวว่าตัวนี้ลงปั๊บอย่างนี้
อ่ะ
มันเนี่ยตัวนี้ยังอยู่นี่ กาวตัวนี้ เลื่อนมาหน่อยนึงเอาข้ามลงไปนี่ เอาลงมานี่ก่อน
ครับ
ลงมานี่เนาะ
อ่ะ
แล้วตรงนี้สบายแล้วเนี่ยเราก็แทรกข้างๆอ้อมขึ้นไป
นี่ยังจำไม่ได้ นี่ยังจำไม่ได้
ใช่ไหมว่าลืมแล้วตอนเนี้ย
อ่ะนี่อ่ะตัวนี้นะครับอ้าวสมมุติว่าพ่อแม่เราไม่เอานั่งลง
โอเค อ่ะนั่งลงนั่งนั่งนั่ง
หาโต๊ะเอาตัวนี้แขวนให้มันได้เท่ากับระดับที่เรานั่งเอาขาใส่
ขาสอดใส่อ่ะโอเค
อ่า ใส่ข้างนี้นะครับยืดไปตึงยืดขาตึง
ปึ๊บอ่ะ อ่ะยืดขาให้ตึง
อ่าแล้วก็ดึง แรงๆเลย อ่า
โอ้โห
อ่าแรงๆเลยนะครับแล้วพอยิงแล้วเราอยากจะยืดเส้นยืดขาให้ให้แยกเท้าออกก้มลงมาเยอะ
อ่ะ
ก้มให้เยอะเลย
จาน
ให้เยอะที่สุดแล้วดึงแขนออก
ครูครูมันไม่ขาดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ขาดอ่ะก้มลงมา
อ่ะอ่ะอ่ะก้มก้ม
ได้ดึงแขนออกให้มากเลยก้มสิก้มเยอะๆที่สุดก่อน
อ่ะดึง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  ก้มก้มอีก
ก้มก่อนแล้วก็เอาออก
เอาเอาตรงหน้าติดครู
มันมันจะยืดมันจะยืดเส้นไงลองดู
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
เอายืด
อ่ะอ่ะยืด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 
ไม่ก้มพร้อมกันนี่ก้ม
อ๋อก้มด้วย
ก้มแล้วยืดออกเอาเอาให้ถึงนี่เลยไม่ใช่ก้มเฉยๆยืดลงไปเฉยๆ
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เอายืดแขนออกเอา มันมันจะยืดไม่มันจะยืดแขนยืดขาเราไงยืดหลังไงอ้าวเสร็จแล้วกลับมาทำต่อ
อ๋อ โอ้ และเห็นครูว่ามีสมุนไพรที่อยากจะแนะนำทุกคนด้วย
อ๋อนะครับพอดีศูนย์เราตอนนี้นะครับได้ศูนย์สุดยอดเส้นทางท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ได้ท่องเที่ยวด้านสุขภาพแล้วก็เกษตรด้านสุขภาพเราก็จะมีครบทุกอย่างนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงอุปกรณ์ดูแลสุขภาพไปแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องสมุนไพรสมุนไพรนี่มันก็จะมีหมดเลยนะครับอาหารสมุนไพรการหมักดองการทำอาหารเนี่ยนะครับและที่มาขาดไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้ที่มาก็คือเนี่ยจะเป็นยาหม่องสมุนไพร
ยาหม่องสมุนไพร
เป็นสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นน้ำมันสมุนไพรนะครับ
นี้
ถ้าใครที่นอนไม่หลับหรืออะไรจะอะไรนะครับจะบอกให้นะครับก็คือก่อนนอนนะครับก็คือเราเอายาหม่องตัวนี้ครับ
ทาช่วง
ทาหูเลยครับทาสองข้างเลยเข้าไปในรูหูสองข้างเลยนะครับ
บริเวณหูสองข้าง รูหูสองข้างอ่ะ
มันจะเข้าไปโพรงประสาทแล้วจะไปเป็นสมองแล้วสมองเรามันจะปลอดโปร่งแล้วแล้ววันนั้นเราจะนอนหลับสบายเลย
อันนี้ถือว่าเป็น
นะพอแนะนำไปแล้วเนี่ยบางคนก็นะครับเนี่ย
เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ งั้นเดี๋ยวยูซุปจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อให้นะครับผมก็ใครสนใจสามารถโทรสอบถามคุณครูได้นะครับผมใครที่ไม่รู้จะไปไหนในช่วงวันหยุดแวะมาเรียนรู้ที่นี่ได้บ้านสุมาลีนะครับผมเดี๋ยวยูซุปทิ้งเป็น
นะครับ
location Google Map ไว้ให้แต่ก่อนมาก็โทรบอกคุณครูเขาสักนิดนึงเขาจะได้เตรียมตัวต้อนรับเนาะ
เออ ใช่ครับเพราะต้องโทรก่อนว่าผม
อืม
พอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ค่อยอยู่
และเดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะแวะไปฝากท้องกันก็คือร้าน The Garden ครัวฮิดายะเราไปลองดูว่าร้านนี้เนี่ยบรรยากาศเมนูอาหารเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณครูมากเลยครับผมครับโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปชิมอาหารกันครับ ครับทุกคนตอนนี้ยูซุปอยู่ที่ร้าน The Garden ครัววาฮิดะนะครับทุกคนร้านอาหารที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นเป็นเมนูอินเดียปากีนะครับผมแล้วก็มีอาหารไทยรองรับด้วยนะแต่ไหนๆยูซุปมาแล้วลองเป็นเมนูอาหารอินเดียปากีเลยนี่เลยครับผม ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นนี่เป็นตัวยอดฮิตเลยนะชื่อว่าบริยานีนะครับผมตัวบีฟกระบาบนะครับดู แล้วก็ซามูซ่านะครับผมปานิปุรี แล้วก็นี่ตัว butter chicken นะครับผมและนี่คือ แป้งนานนะครับที่เราสั่งมาและอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้าน adapt ขึ้นมาใหม่นะครับผมชื่อว่ากาลาเวกนะครับผมปกติตัว on top ข้างนอกเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นไข่แต่อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไส้กรอกขอลองเป็นเมนู basic เลยของทุกคนที่ปานิปุรีเทคนิคง่ายๆครับผมเคาะเคาะเคาะไปให้มีรู ตรงกลางนิดนึงใส่เป็นตัวมันฝรั่งที่เขาคลุกมา แล้วก็ใส่ซอสไป ยูซุปใส่ทั้งสองเลยชอบทั้งสองเลย เนี่ยนะความฟินคือการกัดคำคำนี้ให้หมดในคำเดียวนะผมบิสมิลลาห์ กรุบกรอบสมชื่อปานิปุรีจริงๆนะฮะ นะฮะ อร่อยฮะ ตัวข้าวเรียงเม็ดดีมากนะครับผมแล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศที่เขานำมาหุงตัวเนื้อเขาเนี่ยไม่ได้แห้งจนเกินไปนะครับผมกับกันมีความจุยซี่ซ่อนอยู่พอทานคู่กันเนี่ยมันเข้ากันลงตัวมากนะครับผมและอย่าลืมตักพริกตามยูซุปอ่าได้ความสดชื่นอย่างที่บอกประทับใจมากเลยนะครับผมกับร้านนี้นะฮะเชื่อว่าใครที่มาย่านนี้และอยากลองทานอาหารอินเดียปากีย่านคลองสิบสามนี่ยูซุปพูดได้ว่ามีที่นี่ที่เดียวนะครับทุกคนร้านนี้นะครับจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับทุกคนอันนี้บอกว่าร้านเปิดถึงหกโมงเย็นนะบางทีแบบอยากจะนั่งบรรยากาศกลางคืนมาถึงเอาร้านปิดอ่าดีถือว่าเวลาชัดเจนแล้วนะร้านนะครับผมจะอยู่คลองคลองสิบสามฝั่งตะวันออกหน้าซอยสิบแปดนะครับทุกคนที่จอดรถสะดวกสบายอยู่เขตหนองจอกนี่เองนะครับผมฝากร้านนี้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ยูซุปพูดเลยว่าจะกลับมาซ้ำแน่นอนและประทับใจมากเมนูอาหารอินเดียอร่อยมากปากีก็อร่อยและมีอาหารไทยรองรับทุกคนด้วยนะอ่า อย่าลืมครับมาได้เลยสำหรับวันนี้ยูซุปสนุกนะตั้งแต่ตอนเช้าที่เราไปเที่ยวชุมชนนูรุดดีนนะบ้านเกาะแล้วก็มาหาบ้านสุมาลีแล้วก็แวะมาฝากท้องที่ร้านนี้ครบถ้วนครับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยูซุปด้วยกระทืบไลค์เลยให้ถึง หนึ่งหมื่น แล้วกันอ่ะคลิปนี้ขอ หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับแชร์ก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนอาจจะแชร์เก็บอาจจะนี้คนแชร์เก็บเยอะนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มาการมีแอปพลิเคชันด้วยเป็นแอปค้นหาร้านฮาลาลทั่วประเทศไทยนะโหลดฟรีทั้ง Android iOS คุณอยู่ไหนคุณเปิดแอปเนี่ยคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวแน่นอนอย่างวันนี้เราก็เจอร้านนี้นะครับผม The Garden นะครับผมแค่นี้ครับผมขอตัวไปชิมต่อก่อนครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ